เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมมันเงียบๆใช่ไหมครับผมตื้อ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 ไม่เอาเพลงนั้นหรอกครับผมเอาเพลง classical นี้ดีกว่าครับผมเฮ้ยก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ People Playground นะผม คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่โอ้โหมาจากไหนเนี่ยออกไปก่อนนะผมคลิปนี้มีท่านผู้ชมถามมาว่า ถ้าเกมไม่ลื่นเนี่ยครับหรือว่ากระตุกเนี่ยต้องทำยังไงนะผมคลิปนี้จะเป็นคลิปมาอธิบายตัวเลือกทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนี้นะผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะผม ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ที่บ้านผมนะผม ถ้าเสียง background มันแบบ มีเสียงแบบบึ้มบึ้มอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะผม อันแรกผม collision quality นะผมถ้าเป็น continuous เนี่ย ผมขอสาธิตให้ดูกับตึกนี้ผมถ้าเป็น continuous เนี่ยระบบฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการ render แบบต่อเนื่องนะผม สมมุติผมปาอะไรเร็วๆไปเนี่ยมันก็จะชนอะไรแบบนี้ผมคือมัน render แบบต่อเนื่อง แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะให้ความละเอียดที่สมจริงสุด แต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่คุณเนี่ยต้องมีคอมที่แรงด้วยผม ตอนนี้ผม 78 fps ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดผมไปปิดเนี่ย frame rate ผมเนี่ยจาก 78 fps พุ่งไปจาก 78 เมื่อกี้กลายเป็น 88 แล้วผมเกือบ 90นะแต่ว่าถ้าเกิดผมเปิดโหมดนี้แล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ครับ ถ้าผมปาของเร็วๆเนี่ยเห็นไหมมันก็จะหายไปมันจะทะลุไปเลยอะไรประมาณนี้ผมเหมือนระบบฟิสิกส์มันแบบจะไม่ค่อยต่อเนื่องครับแต่ก็แลกกับการที่เราเนี่ย ประมวลผลได้เร็วขึ้น ก็คือทำให้เกมเนี่ยลื่นขึ้นนะผม อันต่อไปครับผม Physics Iteration Count นะผมเป็นความสมจริงของฟิสิกส์แยกด้วย iterations นะผม ตอนนี้ก็คือมีระบบฟิสิกส์ประมาณ 16 จุดนะผมอันนี้ผมอธิบายตามความเข้าใจของผมครับผม ก็คือสมมุติถ้าระบบฟิสิกส์ของเราเนี่ย สมมุติผมปรับเป็น1เลยเนี่ย คนมันก็จะดูแปลกๆครับผมเห็นไหมฮะมันจะแบบแปลกๆ ถ้าโดนยิงเนี่ย มันก็จะดูแบบแกว่งๆอะไรแบบนี้ก็คือฟิสิกส์มันแบบแปลกๆดูเลยครับท่านผู้ชม คือระบบฟิสิกส์มันจะแปลกมาก ปกติมันไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าผมปรับเป็น 16 เนี่ย ก็คือเป็น default ของเกมนะผมผมปรับเป็น 16 แล้วเสกคนมายิงใหม่เนี่ย ระบบฟิสิกส์เนี่ย ก็คือคนเนี่ยมันก็จะตายแบบสมจริงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม เห็นไหมฮะ มันจะแบบดูแบบเหมือนสมจริงกว่าเห็นไหมฮะ มันจะไม่ยึกยือเหมือนเมื่อกี้แล้วผม แต่ก็ต้องแลกกับการที่เราเนี่ยต้องมีการประมวลผลที่แรงขึ้นด้วยผม ถ้าเราปรับเป็นแบบ สมมติผมปรับเป็นแบบอะไรแบบ128เงี้ยผม frame rate ผมก็อาจจะลดนิดนึงครับผม แต่อันนี้มันเป็นคนก็คือคอมผมยังสามารถ รองรับได้ครับผมแต่ถ้าคอมใครไม่ค่อยแรงมาก อาจจะปรับเป็นสักแบบลดลงเลยประมาณนี้ครับผม ต่อไปเป็น ambient temperature transfer ผมตอนแรกจะเป็น disable ครับผมก็คือว่าผมขอสาธิตให้ดูครับผมสมมุติผมเอาแผ่นเหล็กมาครับผมแล้วผมเอาแผ่นเหล็กเนี่ยอยู่ข้างบนนะผม freeze ไว้นะผมเรามาที่ environment นะผมผมจะปรับตรงนี้ให้กลายเป็น 270 นะผมอันนี้คืออุณหภูมิน้อยสุดในเกมนะผมติดลบ100องศานะผมถ้าผมเสกคนมาเนี่ยเห็นไหม คนเขาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผม เพราะว่ามันเป็นแบบมันไม่ใช่ ambient temperature ดูสิครับอะไรประมาณนี้นะผมคนเขาก็จะยังแบบอยู่ได้นะผม แต่ถ้าเราไปเปิดโหมดนี้ผม ambient temperature transfer เนี่ยก็คือว่าบรรยากาศเนี่ยจะผ่านอากาศไปครับผมงงไหมครับท่านผู้ชมก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยถ้าเราเสกคนมาคือเหมือนแบบห้องมันจะเย็นไงคือผมเสกคนมาปุ๊บเนี่ยคนก็จะค่อยๆเย็นนะผมเห็นไหมตอนนี้คนก็แข็งเลยเห็นไหมฮะคือแบบเหมือนมันจะทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ย คล้องจองกับบรรยากาศที่เราเปลี่ยนไปในหมวด environment นะผม ถ้าทดลองแบบนี้ต่อไปท่านผู้ชมคงจะหนาวสิครับใช่ไหมครับเราปรับเป็น 17 เหมือนเดิมดีกว่าผมก็คืออุณหภูมิปกติของ people playground ผมแล้วเราก็จะทำให้คนคนนี้เนี่ยหายเย็นนะผม โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ unfreeze นะผมเราไปทดลองอันต่อไปกันดีกว่าผม temperature unit นะผม simple มากเลยนะผมก็คือท่านผู้ชมอยากถ้าถนัดแบบเซลเซียสนะผมก็สามารถใช้แบบเซลเซียสได้ ถ้าถนัดใช้แบบฟาเรนไฮต์หรือเคลวินก็แล้วแต่นะผม ก็คือสมมุติเวลามันร้อนเนี่ยสมมุติ 30 องศาเซลเซียสมันก็จะโชว์เป็น 30 องศาเซลเซียสนะผมแต่ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์มันก็จะโชว์เป็นหน่วยของฟาเรนไฮต์นะผม Drop on death นะผมก็คือว่าเวลามนุษย์ตายเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดนะผมถ้าสมมุติว่าเขาถืออะไรอยู่ สมมุติว่าเขาเนี่ยถือปืนนะผมถ้าเกิดเขาตายเนี่ยเขาก็จะทิ้งปืนทันทีนะผมสมมติว่าผมยิงปืนใส่เขาผมอ่านหน้าไม้เลยก็ได้ผมยิงเข้าไปผม โจนะผม โจนี่โอ้แล้วพอมนุษย์ตายเนี่ยเขาก็จะทิ้งปืนแบบนี้ผมถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถมากดตรงนี้ผม disable ผมคือมนุษย์เขาก็จะ เขาถืออะไรไว้เวลาเขาตายเนี่ยเขาก็จะถืออยู่ตลอดเวลาผมสมมุติผม เอาปืนมาให้คนเขาถือปืนเดิมผมแล้วผมเอาเลเซอร์จิ้วๆยิงคนเข้าไปเนี่ยโจเข้าไปผมเขาก็จะยังถืออยู่ดีนะผมถึงแม้ว่าเขาจะตายแล้วนะผม ต่อไปผม limb crushing นะผมก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยถ้าเกิดผมเนี่ยเอาอะไรมาทับคนด้วยความดันที่มากนะผมมันก็จะเกิดสิ่งนี้ผมสมมุติผมเอาแท่งเหล็กมาผม ถ้าเกิดผมทับคนมากๆเนี่ยถ้ามันทับมากจริงด้วยแรงจริงๆเนี่ยคนก็กลายเป็นแบบนี้ผมมันจะมีแบบเห็นไหมมันจะมีเศษแบบแดงๆอะไรประมาณนี้เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะกลายแบบเหมือนทำให้ชิ้นส่วนหายแต่ว่าถ้าเกิดผมไปปิด limb crushing เนี่ยแล้วผมเสกคนมาใหม่ผมถึงแม้ว่าผมจะทับแรงเท่าไหนเนี่ยชิ้นส่วนของคนก็จะยังอยู่ปกตินะผมเห็นไหมฮะ มันก็จะมีบางส่วนที่ยังอยู่ปกติอยู่อะสมมุติขาอย่างเงี้ยผมเอาไปทับเห็นไหมมันก็จะยังอยู่ปกติ Bullet Tracer นะผมก็คือเป็น Tracer กระสุนเวลาเรายิงนะผมถ้าท่านผู้ชมชอบนะผมเวลายิงปืนมันก็จะเห็นเป็นเส้นอะไรแบบนี้ผมเหมือนเป็น Tracer อะไรแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็สามารถไปปิดได้ผมแล้วก็มันเนี่ยอาจจะทำให้สามารถอาจจะทำให้ลื่นขึ้นก็ได้ด้วยผมเพราะว่าคอมมันไม่ต้องมา render ไอเอฟเฟกอันนี้นะผม อันต่อไปครับผม Fancy Effects นะผมก็คือเป็นเอฟเฟกที่สวยงามผมถ้าเราปิดเนี่ยเอฟเฟกมันก็จะดูแบบก๊องแก๊งขึ้นนะผมแต่ว่าก็จะทำให้เกมของคุณเนี่ยลื่นขึ้นนะผมก็คือเวลาระเบิดมันจะไม่มีควันเพิ่มหรือว่าแบบเศษอะไรเพิ่มนะผมถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีเศษเอฟเฟกหรืออะไรทำให้เกมมันภาพสวยขึ้นนะผม ต่อไปเป็น expanded gore นะผมถ้าเราเปิดเนี่ยเรายิงคนนะผมมันก็จะเกิดสิ่งนี้นะผมสมมติผมเอาปืน sniper มายิงเลยนะผมยิงไปผมโจ๊ะโจ๊ะแล้วผมเปิด expanded gore แล้วเรียบร้อยผมยิงเข้าไปผมท่านผู้ชมจะสามารถเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะมันจะมีแบบชิ้นส่วนของคนออกมาเพิ่ม บางทีผมเคยทำให้มันมีลูกตาออกมาได้ด้วยผมยิงเข้าไปใหม่ผม นี่เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีลูกตาออกมาเหมือนมันทำให้แบบอะไรอะระบบคนระบบกอมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ชอบก็สามารถปิดได้ผม แต่ว่าระบบนี้มันก็สามารถลด frame rate ได้เหมือนกันนะผม ต่อไปเป็น decal นะผมก็คือว่าถ้าเราปิดเนี่ยเรายิงปืนใส่พื้นเนี่ยมันจะไม่มีเศษนะผม คือเศษมันจะน้อยลงอะไรประมาณนี้ decal อะไรประมาณนี้ผมก็คือเป็นรอยระเบิดอันนี้แหละเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับผมเวลาผมระเบิดนะผมระเบิดปึ้มไปนะผมปกติมันจะมีรอยดำตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมปิดอยู่ถ้าเกิดเราเปิดไปเนี่ยกดเข้าไปปื๊บนะผมถ้าเราผมกดระเบิดเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีรอยแบบเทาๆอะไรแบบนี้มานะผมเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ decals นะผมแล้วก็ show selection freezing outline นะผมก็คือว่าเวลาเราแช่แข็งของอะไรบางอย่างผมสมมุติว่ากด freeze นะผมกดโจเข้าไปมันก็จะเห็นเป็นแบบลวดลายอะไรแบบนี้นะผมเห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ยเวลาเราคุมเนี่ยเห็นไหมเวลาคุมมันก็จะไม่มีอะไรเขียวๆขึ้น ถ้าเกิดผมไปเปิดเนี่ยไปเปิดโจเข้าไปเห็นไหมมันก็จะมีเขียวๆขึ้นเหมือนเป็นแบบเลือกอะไรประมาณนี้ถ้าท่านผู้ชมเวลาอัดคลิปนะผมอาจจะแบบเหมือนทำเป็นหนังอะไรแบบนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องมีไอ้ขอบ outline ตรงนี้ผมอาจจะไปปิดเพื่อทำเป็นหนังให้มันสมจริงขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมแล้วแต่คนชอบนะผม Log debug message นะผมก็คือเป็นข้อความในเกมที่เวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ให้เป็น notepad นะผมผมแนะนำให้ปิดเข้าไปผมยกเว้นว่าถ้าท่านผู้ชมอยากแก้ปัญหาบางอย่างในเกมนะผมแล้วก็ show frame rate อันนี้ตรงตัวเลยนะผมก็คือเป็น frame rate ตรงนี้ที่อยู่ทางขวาบนของมุมจอนี้นะผมถ้าเกิดผมปิดเนี่ย มันก็จะไม่มีกล่องโชว์ frame rate ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ผมถ้าเกิดผมเปิดเนี่ยมันก็จะมีนะผมเห็นไหมฮะ ต่อไปเป็น zoom scroll wheel sensitivity นะผมก็คือเป็นความเร็วเวลาเราซูมผมถ้าผมปรับเป็น2เนี่ยเวลาซูมเห็นไหมครับมันก็จะเร็วขึ้นนะผมเห็นไหมมันจะซูมแบบเร็วขึ้นเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดผมปรับเป็น0.5โหผมปรับเป็น0.02เนี่ยผมอันนี้ผมซูมเห็นไหมมันจะแบบช้ามากเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราปรับเป็นสมมติว่าปรับให้มันเร็วขึ้นอีกเห็นไหมเวลาซูมมันจะแบบช้าลงอะไรประมาณนี้แล้วแต่คุณชอบนะผมสำหรับผมผมก็ปรับเอาไว้ที่1นะผม เพราะว่ามันสมส่วนสุดแล้วอะต่อไปเป็น screen shake intensity ผมถ้าผมปรับเป็น2เนี่ยมันก็คือเป็นความแรงของจอสั่นเวลามีระเบิดนะผมสมมุติว่าผมปรับเป็น2เนี่ยเวลาระเบิดใช่ไหมจอมันจะสั่นแบบบึ้มเลยนะผมเห็นไหมท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะผมขอสาธิตด้วยสมมุติคนนะผมแล้วผมเอาเหล็กมาผมให้มันแบบสั่นอะไรประมาณนี้เอาเหล็กมานะผมแล้วก็โจ้เห็นไหม มันจะแบบสั่นนะเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะสั่นเยอะกว่าเดิมอ่ะถ้าเกิดผมปรับเป็น0เนี่ย มันก็จะไม่มีการสั่นเกิดขึ้นนะผมเห็นไหม แล้วแต่คนชอบผมสำหรับผมผมก็เปิดเอาไว้ตาม default ของเกมนะผม อันต่อไปนะผมเป็นslow motion speed modifier นะผม คือเป็นความเร็วหรือความช้าของ slow motion นะผมถ้าผมปรับเป็น 1%เนี่ยถ้าเกิดผมเปิด slow motion เนี่ยมันก็จะทำความเร็วที่1นะผมซึ่ง เป็นอะไรที่ช้ามากนะผมท่านผู้ชมดูนี่ผมกดยิงแล้วนะดูสิครับท่านผู้ชม ช้ามากครับผมโอ้โห ชาติไหนมันจะเสร็จเนี่ยครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดผมปรับเป็น ประมาณสัก 80% เหมือนมันแค่แบบเหมือนแค่ไม่ได้ slow เลยท่านผู้ชมดูครับอันนี้ผมเปิด slow motion มันก็จะแบบมันจะช้ากว่าเดิมนิดนึงอะไรประมาณนี้แล้วแต่คนชอบครับผมบางคนอาจจะชอบ slow motion ที่เร็วขึ้นนะผมต่อไปเป็น limb crushing sensitivity นะผมก็คือเวลาเหมือนผมเอาเหล็กมาทับคนเลยครับผมคือมันเป็นสไลเดอร์ที่ปรับความแรงว่าเราเนี่ยต้องออกแรงเท่าไหร่นะผมอันนี้คือปรับแรงแบบสัก 100% นะผมมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะผมถ้าเกิดผมปรับเป็น 200 เนี่ยมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะผมโจ้เข้าไป 200% นะผมเอาคนเข้ามาครับผมแล้วก็โจ้เข้าไปแบบนี้ผมโจ้โอ้โห แป๊บเดียวผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ออกแรงเลยผมคนหายไปเลยอ่ะสำหรับผมผมก็ปรับเป็น 100% เหมือนเดิมนะผม Wire with context menu นะผม แล้วก็ alert mods with significantly affected loading times นะผมก็คือตัวเลือกนี้เนี่ยมันจะเตือนเราว่ามันมี mod ไหนเนี่ยที่ทำให้เกมเราเนี่ยโหลดช้าขึ้นนะผมแล้วก็ reject suspicious mods นะผมก็คือเราเนี่ยจะไม่ใช้ถ้าเกิดเปิดเนี่ยเกมมันก็จะทำการเอา mod ที่น่าสงสัยออกไปผมหรือ mod ที่มันทำให้เกมเนี่ยอาจจะพังหรือ crash อะไรประมาณนี้ได้นะผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับหมวดแรกของ People Playground นะผมในหมวด General นะผมถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้รีวิวอีกนะผมจริงๆคลิปต่อไปผมตั้งใจทำจะเป็นหมวดวิธีการทำให้เกมเนี่ยมันลื่นขึ้นนะผมต่อไปก็เป็นหมวดวิดีโอเลยครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่นานอยู่เหมือนกันนะผมถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบหรืออยากให้ทำอีกก็สามารถกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ นี่ขนาดคอมผมแบบ สุดยอดนะเนี่ย สงสัยผมต้องเอาคอมนาซามาเล่นแล้วมั้งผมถึงจะทำแบบเมื่อกี้นี้ได้นะผมก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผม